ครับ วิธีเฮ็ดสวิตช์ผ่านรีเลย์นะครับ ตัวเจ้า ห้าศูนย์สอง เอ็ม ที นะครับ ก็คือ เราบ่ต้องมีบ่ต้อง ติดตั้งสวิตช์โยกนะครับ หรือว่าสวิตช์ปิดเปิดนะครับ เราก็ เอาตัวจากบอร์ดนี้นะครับ ที่ว่าเปิดแก๊กนะครับ นี่ครับขานี่ครับมันสิเป็นสวิตช์ครับ เราก็ ถอดออกจากนี่ครับ ถอดออกก่อนครับ อ่าแล้วตัวนี้ก็ เอาให้มันถึงกันครับ หาลวดหาสายไฟอิหยังก็ได้ครับให้จ้ำถึงกันครับ อ่าแล้วเราก็ มางอตัวนี้ครับ เพื่อเราสิ ได้เอานี่เข้าไปได้ครับเข้าไปคือเก่านะครับ แต่ว่าก่อนเข้าไปเราก็ หาเทปหา มาปิดปิดไว้นะครับ อ่าเพราะว่า เดี๋ยวมันสิมา ชนกับตัวนี้ครับ เดี๋ยวมันสิมาแตะกับสวิตช์เก่าครับ อ่าแล้วเราก็ เอาเข้าไปครับ ครับ นี่ครับ เอาลวดมาจ้ำเข้าหากันนะครับ คือให้มันเปิดตลอดเลยครับ แล้วก็หา เทปหาหยังมาปิดตรงนี้ครับเพราะว่า เราสิ เอาใส่คืนคือเก่านะครับใส่บ่อนนี้ครับ คันเราใส่แล้วก็สิ โผล่มาจั่งซี้ เดี๋ยวเราก็สิจ้ำสายไฟออกมานะครับ ครับ บัดกรี เรียบร้อยครับ เอาคืนตำแหน่งเก่าครับนี่ครับ โยงสายออกมานะครับ มันก็สิบ่ค่อยสนิทปานใดครับ ก็บ่เป็นหยังครับเล็กน้อย เพราะว่าเราสิเอาสวิตช์ตัวนี้ไปใช้ครับไปใช้งาน นี่ครับ เอาเส้นหนึ่งมาต่อขาหนึ่งครับ ตัวนี้ก็สิไปต่อ ไฟบวกครับ บวกสิบสองครับ อ่า แล้วขานี้ก็สิไปต่อต่อต่อไปกาวครับ พอเรามาเปิดสวิตช์นี่ครับ มันก็สิครบวงจรมันก็สิสั่งให้รีเลย์ทำงานครับ อ่า ขารีเลย์เราก็เอาไปใช้มาจ่ายไฟนะครับ